ทีมงานดอกไม้เงิน จงโชคดี หนึ่งสองสาม ไป
โอ้โห ไปได้นะ อืมเกือบโดดเกือบโดด
เรียกรถ แก่ด่าแล้วเนี่ย
น้องฟ้ามีล้านนะครับ น้องฟ้ามีบั้งไฟล้านเทพเวลานะครับ บ้านขวาวนี่สิเป็นแอเทวดาทอหกแล้วก็มีบั้งไฟล้านน้ำมั่งบังหนึ่ง เบิกฟ้านครแก่บ่
โอ้ยเนาะคาราบ้านหน่อยแห้งเนี่ย แต่ว่าน้ำหนักกับติดตามได้อยู่แล้วห่างแล้วนี่ ปฏิบัติ
เดี๋ยวนี้รุ่นหางขาดไฟ หางไหนมันหลบ มันหลบไฟเนี่ยไฟมันเนี้ยหางหลบหลบ ถ้าถ้าหางว่าหลบขาดได้ยืนช่วงแล้ว
โอ้ราคาเนี่ยแปดสิบ ยี่สิบ
แปดสิบยี่สิบ
มันบ่มีกำลังเลยนะบ่มีกำลังดันแล้วโอ้ยเสียดมันหลุดแล้วนี่ การว่าหากันถือว่าโอเคเลยอยู่ดอก น่าเสียดายเนี่ยพี่น้องนะเสียดมันหลุด
นะครับอยู่ในหม่อง กลุ่มควันอยู่กลาง
เพราะว่ากำลังแล้วพี่น้องมันดันบ่ได้นะกำลังดันบ่ได้นะโอ้โหแต่ว่ากระดันพยายามโตครับเพื่อปกติเลยเลย
อยู่ในกลุ่มควันนะครับ อยู่ซื่อกลุ่มควัน มันครบอยู่นะครับ ครบอยู่ มีแต่เถียดรถนะครับ
ครับเกียร์หลังมันหลุดออกไปนะพี่น้อง
ไฟนี่มันหางแอนออกเลยนะครับ เมื่อกี้ตอนขึ้น หางแอน
ได้แล้ว
ไฟมันแห้ง
อย่าพลาดแล้วพลาดเลย
ไฟมันแห้งจนหางแอนเลย
แต่ว่าราคาพี่น้องก็ไปลุ้นกันก่อนเด้อแต่ว่าประเภทแล้วนี่ ราคาแปดสิบ ร้อยห้าสิบบาทไป
มีกลุ่มควันแถวนี้
แต่ว่าพี่น้องก็ลุ้นกันในทุกวีลุ้นกันในทุกช็อตอยู่แล้ว เสียดายของไฟปักนี้แล้วนี่ แต่ว่าก็ไปลุ้นกันก่อนเด้อพี่น้องแล้วนี่ แต่ในวันปกติมันจะได้หลายแล้วนี่ การลำตัวพี่น้องร้อยแปดสิบผ่านไป
ร้อยแปดสิบผ่านไป
ไปอยู่ไปเดียวก็ดันกัน
เอา อีกร้อยหนึ่ง ยาวได้บ่
ครับพี่น้องลุ้นกันไปดื้อแล้วนี่ดีละมันเบียดกันมากผมก็ต้องบอกว่าเออลุ้นกันมาน้ำกัน สองร้อยผ่านไป ดีละ
อยู่บ้านเทิดไทยนะครับตอน
การจ้าจ้าเลยพี่น้อง แปด สิบ ครับยี่สิบผ่านไป เอารุ่นนะพี่น้องครับว่าไผ่ที่กินไผ่นะนี่ สามสิบ
จุดไปแล้วหกบั้งนะครับก็บนฟ้านี้
เอาดันเบิ่งดูนะพี่น้องเอาบังไฟพี่โซพี่หมาเนี่ยนี่สี่สิบผ่านไป ดันให้ได้ลูกดันให้ได้ ก็ห้าสิบผ่านแล้ว โอ้บังไฟเพิ่นโซเพิ่นหมาเนี่ยนี่ไปขนาดไปไม่ได้แล้วนี่
นะครับอยู่
ครับสูสีท่านไป
งาน
คุณเหรอ
ตกซื้อฐานเลยนะครับนะ
ครับนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวมารับกันไปฝากไว้น้อยๆแล้วนี่เจ็ดสิบพันแล้ว
สองร้อยเจ็ดสิบพันแล้ว
เนี่ยบังไฟพี่น้องบังไฟเพิ่นไม่หมาแล้วนี่
กินกินมันออกเจ้า
สุดยอดเลยนะนี่
เอาก็จะถามได้ยี่สิบเอา ถามได้ยี่สิบ
น่า
ซื้อสายไฟแล้ว
ขนาดไปดันทั้งสูงเลยครับนี่ เก้าสิบ อ่าพี่น้องไปดันยาวจะได้สามร้อยนี่ละ อ่า อืด
จึง
ลงเรียบร้อยเวลา สามร้อย วินาที
สามร้อยนะครับโลเงิน
โอ้เก่งแล้วนี่